สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็มาอยู่กับหน้าเว็บไซต์ KMM นะมาสอนการเพิ่มยอดไลค์ของคนไทยครับก็จะเป็นการกดไลค์คนไทยอิโมจิเนาะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกอิโมจิในส่วนของตัวนี้แล้วก็คือการกดว้าวกดเศร้ากดโกรธครับก็สามารถมาเลือกปั๊มได้เลยที่ต้องการใช้งานหรือว่าต้องการ ปั๊มอิโมจิต่างๆนั่นเองครับก็เดี๋ยวเราก็มาที่ตัว Facebook เนาะแล้วก็มาหาโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มหรือว่าต้องการปั๊มนะครับผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้เลยกันเนาะ เพื่อนๆก็มาสังเกตว่าโพสต์ของเราแล้ว Facebook ของเราได้เปิดเป็นสาธารณะหรือเปล่านะวิธีดูก็ง่ายๆครับก็จะขึ้นเป็นลูกโลกแบบนี้นะแล้วก็ให้กดไลค์ได้ครับโดยที่เราไม่ต้องเป็นเพื่อนเนาะ ตัวนี้ก็คือสามารถปั๊มได้เลยครับแล้วก็มาที่ตัวเวลาครับตัวนี้ก็กดเข้ามาเนาะ พอเรามาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลิงก์แบบนี้แล้วสามารถกดเข้าลิงก์ตัวนี้เข้ามาได้เลยนะหากเพื่อนๆต้องการทำในมือถือก็สามารถกดแชร์ครับหรือว่ากด จุดสามจุดด้านขวามือของเพื่อนนะแล้วก็สามารถกดคัดลอกลิงก์เข้ามาก็จะเป็นลิงก์ประมาณนี้เหมือนกันนะแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ KMM นับ ก็จะเป็นเว็บไซต์การเพิ่มยอดทางโซเชียลมีเดียและทางต่างๆทางโลกออนไลน์ครับใครที่อยากจะมีเพิ่มยอดไลค์นะก็สามารถมาทำในเว็บไซต์ง่ายๆเลยครับ เราเข้ามาแล้วใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตัวนี้นะคลิกเข้ามาครับ เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลในการสมัครตามนี้ครับชื่อผู้ใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะสองช่องนี้ก็ดีคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ฉันในอ่านใครๆแล้วก็ตกลงแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆกดสมัครแล้วก็ประกอบข้อมูลที่เราสมัครไปเมื่อกี้กับตัวเว็บแล้วก็คือชื่อผู้ใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อกี้นะตัวนี้ก็เป็นการ ลงชื่อใช้งานไปได้เลยครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะได้เจอหน้าต่างแบบนี้นะก็มาดูที่หมวดหมู่ตอนนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆนะให้เราใช้กันครับก็มีตัว Facebook นะครับ YouTube TikTok Instagram หรือว่า Twitter ต่างๆนะแล้วก็จะเลือกวิธีการกดไลค์คนไทยตรงนี้ครับ แล้วเราเลือกบริการหรือว่าเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการได้แล้วแล้วก็มาดูที่บริการตัวนี้ก็จะเป็นการกดรักหรือว่าเป็นการกดว้าวกดเศร้ากดโกรธสังเกตว่าก็จะมีการกดอิโมจิทั้งหมดให้เลือกเนาะแล้วก็จะเลือกวิธีการกดว้าวครับ เพื่อนๆกดบริการได้แล้วก็คือลิงก์นะก็คือลิงก์ที่ตรงนี้ครับคือเป็นลิงก์ที่เราต้องการคัดลอกเนาะ ที่เราจะปั๊มโฟนนะครับกดคัดลอกเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็มาวางในช่องคำว่าลิงก์ตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณในการเพิ่มนะว่าในการปั๊มขั้นต่ำอยู่ที่50กับสูงสุดที่ 2,000 ต่อโฟนนะครับแล้วก็ทำการปั๊มไม่ดูสัก50ไปแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเพิ่มมาตอนนี้ก็กดสั่งซื้อไปครับ เมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อไปแล้วก็จะได้แบบนี้นะก็เขียนว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็จะเป็นรหัส892ครับ240แล้วก็เป็นบริการครับเพิ่มยอดไลค์อิโมจิคนไทยครับบริการแนะนำนะก็จะเป็นลิงก์ครับแล้วก็จะเป็นปริมาณที่เราสั่งซื้อแบบฟรีนะ50ครับค่าบริการอยู่ที่25 บาทนะ ก็มาดูยอดไลค์ตอนนี้ก็มีทั้งหมด199ไลค์นะครับก็ยังไม่มีคนมากดนะแล้วก็เป็น อิโมจินะครับก็รอระบบทำการสักครู่นะตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน5นาทีครับทำก่อนระบบทำการเพิ่มยอดให้เราโดยอัตโนมัตินะ ในส่วนนี้ก็รอยอดขึ้นสักครู่ครับ ก็รอยอดขึ้นมาสอนใช้งานในตัวเว็บไซต์ก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตัวนี้ในการปั๊มหรือการใช้งานก็กดการเติมเงินตรงนี้ตัวนี้ก็สามารถเลือกช่องทางในการเติมได้เนาะ ก็จะมีครับช่องทางก็สามารถเลือกไปกันได้ครับก็จะมีตัวสแกน QR Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet Ang Pao Wallet บัคเครดิตบัตรบิครับแล้วว่าช่องทางสุดท้ายใครที่ต้องการเติมเงินผ่านเหรียญดิจิตอลครับพวก Bitcoin แล้วประมาณนี้ก็สามารถเติมเงินเช่นกันนะมาช่องทางสุดท้ายได้เลยครับ แล้วก็มาดูที่ฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนนะตัวนี้ก็ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็สามารถคัดลอกลิงก์ก็คือลิงก์ตัวนี้ที่เว็บไซต์ออกให้นะก็สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนๆครับแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นะค่าจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทครับก็สามารถมากดเบิกถอนครับที่เราสามารถไปแนะนำเพื่อนได้นะก่อนนี้ก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดครับก็สามารถกดเบิกไปได้เลยแล้วก็สามารถกดถอนเป็นการใช้งานฟรีหรือว่าปั๊มไลค์ฟรีในตัวเว็บไซต์ได้เลยครับ โอเคสังเกตว่าตัวนี้ก็มียอดไลค์เข้ามา46ไลค์นะมันก็ทำการเพิ่มเรื่อยๆจนครบที่เราปั๊มเมื่อกี้เนาะก็สังเกตว่าตัวนี้ก็เป็น emoji วาทั้งหมดครับแล้วก็เป็นคนไทยแท้แล้วก็มีตัวตนเนาะตัวนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับก็ยังเล่นเฟซแล้วก็อัปเดตเฟซอยู่ปกติครับใครที่เอาไปเปิดการมองเห็นของเฟซเนาะหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือกับตัวเฟซผมก็แนะนำเป็นตัวโปรแกรม KMM ได้เลยนะผมก็จะไปลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้ description เนาะก็สามารถมากดสมัครแล้วก็ลองใช้งานกันได้ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเจอคลิปหน้าผม